โอ้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจมี่เจคันนะครับ และวันนี้ผมจะไม่มาเล่นเกมครับ เพราะว่าอ่าขี้เกียจเล่นไว้มา reaction ของผู้เล่นคนอื่นครับ คนนี้เขามีชื่อว่าเฟลแฟงมิกสันชื่อก็แปลกๆนิดหนึ่งแต่เขาก็ทักผมในเกมเขาเป็นคนเวลสิบหกนะเวลสิบหกเออเวลสิบหกเจอผมแข่งขันเวลสิบแปด สิบหกเจอสิบแปด what the f-
Okay.
what the เลยทีเดียวครับ วันนี้ก็มา reaction คลิปของเขาเพราะว่าเขาขออีเมลผมเลย ผมก็ให้อีเมลเขาเขาก็ส่งคลิป Art of War มาให้ผม reaction ครับไอ้ข้อสำหรับสองสองก็เจอสามพันสามพันครับได้เจอสามพันต้องอย่างนี้ โอเค ผม reaction นะครับ แล้วก็รับชมรับฟังกันเลยครับ ก็พี่เขาก็เป็นพี่ผมนี่แหละไม่เป็นเรื่องเดียวกันหรอกผู้ใหญ่ต่างหาก <laughs> เป็นคุณครูที่สอนประเทศไทยเนาะคนนี้ ก็ถือว่าดีครับ ดีดีดีเขาก็ฟังภาษาไทยออกนิดนึง คนไทยเนาะเอ้ยแต่คนฝรั่งมาทำงานคนที่ประเทศไทยเนาะ แต่เขากลับไม่ได้เพราะว่าโควิดระบาดไงล่ะ โอเคก็รับชมกันเลยครับ เอ่อ ดูก่อน ดูก่อน โอเค โอเค พร้อม ทั้งหมดเอ่อคำบรรยายไม่มี โอเค อันนี้ก็ไว้เร่ง speed ครับ รับชมเลยครับ อือฮึอ่า ก็เหมือนกับสหพันธ์นะครับ สร้างสนาม สร้างนู่นสร้างนี่ โอเค ดีครับ ดี ดีครับ ใช้ได้อยู่ อ่า โอเค โอเค อันนี้ผมไม่เล่นครับ เขาส่งมาคลิปมาให้ผม ใครอยากให้ผม reaction คลิปใครก็อย่าลืมทักมาหาผมส่วนตัวครับ ทักมาผมส่วนตัว แล้วก็ผมจะให้อีเมล เพราะว่าไฟล์เนี่ย หรือว่าคลิปวิดีโอเนี่ยจะใหญ่หรือน้อยผมไม่รู้ แต่ส่งใน Messenger ไม่ได้ เพราะมันต้องคลิปไม่เกินห้านาทีเนาะ อ๋อสามพันสามพันนะครับ อืม ไม่ต้องกังวลที่แบบ อ่า ไม่รู้ผมจะตัดออกได้หรือเปล่า เพราะว่าตรงข้างๆเนี่ยจะเป็น จะเป็น อ่า นั้นรูปอันนั้นไม่รู้มันออกไม่ได้เนาะ โอเค สีเหลืองสีเขียวอยู่ด้วยกันเนาะ เอาละ จังหวัดนี้ ท่านเฟรมแม็กซ์เขาเรียกชื่อท่านสั้นว่าเฟรมแม็กซันเฟรมมิกซันนี่แหละ เฟรมมิกชัน <laughs> โอเค ชั้นสองใช่ไหมดูไม่ออก อืม ก็สหพันธ์นะครับสหพันธ์สหพันธ์เจอสหพันธ์ก็พลังเกี่ยวกับการอัพครับ ฝ่ายไหนอัพเยอะกว่ากันก็ฝ่ายนั้นได้เปรียบ จะหาสามลงภายในสามนาทีเร็วอยู่นะ เร็วอยู่นะ โอ้โห นั่นมันลงอากาศยานเหรออ๋อลงพาหนะจู่โจม โอเค เอาละขอรีแป๊บหนึ่ง คอม รีแป๊บหนึ่ง โอเค ไอ้ replay ไม่ได้ครับรีเออผมก็รีได้แต่มันก็ replay แต่ยกเว้นมันจะไอ้ replay ใน Google Drive แต่ว่าในเกมก็ replay ในเกมก็ต่างกันเนาะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบเกือบแป๊บอ๋อโอเคเฮ้ยโอเคจะทหารดักอีกเอาเฮ้ยยังไม่ตายอีกแตก เสียงแปลกๆนะเวลารีนี่ โอเคก็ Fortress ฐานราบจะ rush ใช่ไหมเนี่ย rush มันต้องภายทำภายในไม่เกินสิบนาที อืมไว้สอดแนมเนาะ มีเพลงมาด้วยนี่ผมต้องใส่เพลงเพิ่มเติมไหมเนี่ย เพราะมันตอร์ปิโดไว้แต่ทางน้ำไม่ได้เนาะ การเรือก็การเรือสะเทือนนะสะเทือนบกได้ดีครับเพราะว่า what the f โอ้โห แมวทางน้ำเลยนะ สองลูกแตกเลยทีเดียว แรงน่าดู เขาเวลสิบหกครับ ก็บางทีรถเรือจะบุกเรืออะไรเขายังไม่อัพดีเนาะ อ่าดูซิมีอะไรเอ่ย เตรียมการบุกโดยมีทหารราบหลายนายแล้วก็ Fortress ด้วยจะ rush ใช่ไหมเนี่ยก็ดีครับต้นเกม rush ทำลายอาคารทำความเสียหายให้กับอาคารก็ยังดี Fortress อย่าลืมครับแต่อย่าลืมนะทหารราบมันไม่มีลูกควันหรอกมันมีลูกระเบิดต่อกรรถถังแล้วก็ ทหารราบไม่ดี อ่าเพื่อนขู่ของเขาก็ใช้ก็เอา จี หก นี่แหละ อืม เผาเผาโอ้รถสะเทือนนะเทิร์นบกสอดแนมได้วะ เอาเรื่องเนาะ โอ้รถสะเทือนนะสะเทือนบก เอ๊ะเดี๋ยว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 นี่แค่นี่แค่สองนายหรือไงวะเอ๊ะเดี๋ยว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 สองนายสองต่อหนึ่งแต่เสือกชนะเฉย What เฮ้ยเดลเดลต้าเดลต้ารถสะเทือนสะเทือนบกแพ้ทหารราบแอสเซลเอาจริงดิ วิลลี่กูดเลยครับสองต่อหนึ่งชนะเฉยโอ้โหปาฏิหาริย์ยังไงวะเนี่ย อ๋อมันความเสียหายเกาะสองแต่ทหารราบมันเกาะหนึ่งมันก็อันนี้ไงล่ะเฮ้อเฮ้อเลยทีเดียว โอ้ศัตรูจะสร้างบังเกอร์ครับแต่เสียใจด้วยทหารราบเขามาถึงไอ้ Fortress เขาของเขามาถึงแล้ว Hammer ก็เผาให้ราบคาบซะ เผาแรงด้วยอีกบูทบูททองต่างหาก โอ้ Fortress Fortress เผาเผาเผา Fortress เผาแรงครับอย่าดูถูก เออทหารราบเอกนี้มันจะเอานี้ด้วยครับมันจะอะไรนะ มันจะเอา Hammer ใช่ไหม full Hammer Hammer ล้วนๆแต่เจอ Fortress เอาเฮ้ยศัตรูเอ้ยศัตรูศัตรู จี หก สองลำ จี หก Vertex สองลำครับไม่มี G จี หก มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Vertex ครับ Vertex Vertex ชื่อออกเสียงยากก็เรียกว่า จี หก จี หก ครับ จี หก เรียกสั้นๆว่า จี หก โอเค สั้นดีโอเคดูต่อ อืม ก็โอ้โห อือหืออือหือ นี่คือ สาเหตุที่ผมเกลียด จี หก แต่ข้อข้อเสียคือ จี หก มันเกาะเบาเนาะเกาะมันน้อยมากๆอ่าพันธมิตรของเขาก็มี จี หก เหมือนกันครับ ก็ถือว่าดีอ่าไต้ฝุ่น รถต่อต้านอากาศยานแต่ชื่อสั้นๆไต้ฝุ่นก็แล้วกันนะชื่อมันยาวภาษาไทยถ้าเกิดชื่อเต็มรูปแบบก็ยาวมาก เอื้อ โอ้สามลำ สามสามโอเค เอ้เดี๋ยวเดี๋ยวทางน้ำทางน้ำไม่เก็บครับทางน้ำไม่เก็บทางน้ำไม่เก็บครับ เห็นชัดแจ๋วมากๆเลย โอ้อืม เทคนิคการเล่นของเขาเนี่ยก็ตอนแรกจะลัช แต่ว่าก็ดีครับทำลายลงผ่านและจู่โจมของศัตรูได้ ไปสองโลงเอ้ยลงเดียวก็ก็ก็ดีอยู่ก็ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ เขาก็มีสองโลงเหมือนกัน แต่ฝุ่นเนี่ยให้เอาวาง รอบๆฐานแบบวางทั่วทิศทั่วแดนของฐานเพราะว่าถ้าวางแบบที่เดียวกันเนี่ยมันยิงได้แค่ครั้งเดียวอีกอย่างคุณก็รู้อ้าวเฮ้ย แอสไต คือบีจีหกล่วงเฮ้ยเอาเอาเฮ้ยเอาคืนว่ะ <laughs> ฮ่าเอาคืน เอาคืนเอาคืนเยี่ยมวิลกูดเลยนะเสร็จแล้วอ้าวโหทำมาลงลงนี้ไปเฉยอ้าวทำได้ไงวะเอ้ยบูททองหรือเปล่าวะ วี เอ็ม วี พี ให้กับ จี หก ฝ่ายพันธมิตรเขาครับทำได้ยังไงถามจริงโอ้โห ทำได้ยังไงวะเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า วิกูด เอาเฮ้ย แป๊บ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  แป๊บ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 หนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอ่อโอเคเมื่อกี้เมื่อกี้เอ่อจะว่าไงดีวะตอนแรกดูคลิปนี้ดูไม่ได้แต่หลังๆดูได้เฉย โอเคโอเคไงดีวะ ไงดีวะอัดคลิปอยู่พอดีเลยอัดใหม่ขี้เกียจอัด ขี้เกียจจะอัดใหม่ก็ทักไปดีกว่าโอเค โอ้โหใต้ฝุ่นใต้ฝุ่นใต้ฝุ่นพร้อมกับแฮมเมอร์ ก็ซูดอีกต่างหาก เจ็ดนาทีก็คงได้ซูดอยู่แล้ว ใต้ฝุ่นก็เยอะเกินไปก็ดีนะใต้ฝุ่นเนี่ยก็เยอะยิ่งเยอะยิ่งดียิ่งป้อมตั้งป้อมเนี่ยยิ่งไกลไกลจริงๆครับอย่าดูถูกไกลจริงๆ ใต้ฝุ่นโอ้ยเห็นไหมครับยืดเส้นยืดสายโอ้โหบุกต่อสิครับเราอะไร บุกต่อบุกต่อโอ้โห ฐาน อาร์ พี จี เพียบเลยเยอะจริงๆอ่าสี สีม่วงจะบุกงั้นหรือ อืมโอเคอันนี้ก็บุกอ่านี่คือเทคนิคสองต่อหนึ่งครับบุกสองด้านไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่าชาร์จฉีนะเนี่ยจัดไป อืมชิ้นขึ้นชิ้นขึ้นชั้นสี่ได้แล้วนะน่ะพันสามทรัพยากรโอเคไม่ขึ้น เอ้ยศัตรูมีแฮมเมอร์แล้วก็มีซูดกลางจะไปช่วยสี เหลืองเออไม่หรอกสีส้มเออ โอ้ใต้ฝุ่น อ่าแต่ว่าน่าเสียดายศัตรูมีซุดแค่สองสามคันเอง บุกสองทางเลยเนาะโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหศัตรูก็บุกทางนี้แล้ว ก็กำลังกำลังที่สำคัญของมันมีแต่ซูดอย่างเดียวครับซึ่งถ้าเราจัดถ้าจัดการซูดได้ก็ชนะไปเออก็รอดไปพูดผิด <laughs> ชนะได้ยังไงวะ แต่ซูดมันถึกครับถึกยิงแรงต่างหาก อือฮึบังเกอร์ก็สร้างเรียบร้อยก็ปลอดภัยนะบังเกอร์แต่ยกเว้นถ้าอัพมาดี เอ้ยเละสิครับซูสเนี่ยเละตรงที่ว่า ซูสเนี่ยมันอยู่ด้วยกันเยอะเกินไปเนาะเราสามารถยิงกระจายมันแบบยิงได้ทุกทุกทิศทุกทาง แล้วก็ชนะมัน ถ้าเกิดเราแบบเอารวมๆกองๆเนี่ยก็โดนแรงระเบิดเนาะ อืมแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สงสัยมีปัญหาเลยก็ขอ ขอนี่ก่อน อืม เกี่ยวกับตัวคลิปหรือเปล่าอ่าเรบิคาดก็บุกครับเรบิคาดบุกเรบิคาดบุกสินะ จะจะได้มีป้อมตอร์ปิโดไว้นี่คือข้อดีของป้อมตอร์ปิโดครับยกเว้นถ้ามันเอาโพไซดอนบุกนะ อ่าพูดยังไม่ขาดคำพูดยังไม่ทันขาดคำมันจะเอาโพไซดอนแล้ว โอเคเมื่อกี้รีเร็วเกินไปทำให้มันโหลดช้าโหลดไม่ทันเนาะ โอเคเตรียมบุกสีม่วงต่อครับ ซึ่งสามพันสามพันผมก็เจอมาแล้วแต่นี่ผมไม่ค่อยได้สามพันผมอยากการต่อยได้ได้การต่อสู้มันมัน แบบใครที่มีมีการต่อสู้ที่ดุเดือดแล้วก็อยากให้คนอื่นอยากให้คนอื่นเห็นว่าคุณเนี่ย มีฝีมือยังไงและเล่นยังไงผมจัดให้ครับเดี๋ยวผม reaction ให้คุณ เออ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  จัดไป ใต้ฝุ่นใต้ฝุ่นแต่ว่าใต้ฝุ่นก็ ถึงจะศัตรูไม่มี จี หก หรือเครื่องบินนี่แหละก็เออไม่ใช่หรอกเอาไว้ตั้งที่ฐานทัพนั้นเพราะว่าไต้ฝุ่นเนี่ยมันระยะการมองเห็นโคตรไกลเลยครับเวลามันตั้งเนี่ยไกลจริงๆไกลจริงๆอ่าบุกต่อสิครับแต่น่าเสียดายซูสเนี่ยมันต่อกรทหาร เอ็ม จี ไม่ได้ นะทหาร เอ็ม จี สหพันธ์มันยิงแรงด้วยแต่น่าเสียดายมันยิงช้าครับทหาร เอ็ม จี ฝ่ายสหพันธ์ทุกคนต่อต้านแต่ยิงช้ากว่าต่อต้านต่อต้านยิงโคตรเร็วเลย ยังไม่ทันได้ทันไหนก็ยิงแล้ว <laughs> อ่าสงสัยเหมือนเป็นเสมือนจีจีครับชนะ มั้งนะ แต่ก็อันนี้ก็ไว้ตรวจจับ สี ส้มมันจะกลับมาในเกมหรือเปล่าถ้ามันกลับมาก็เอา จี หก ตุ๋ย ส่งบัญชาการมันได้เลยนะ อ่านั่นน่ะกำลังเอารถสร้างเกาะเหรอ ใช่เปล่าวะไม่แน่ใจแล้วก็ชนะไปแล้วเดี๋ยวไม่ใช่ทำภารกิจนะ ทำรับภารกิจหรือเปล่าไม่แน่ใจ อือฮึดูสิ เอ่อชนะครับ จี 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 ชนะอ่า victory ฉันได้ชนะอ่ามีแค่นี้สินะจัดไป โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คลิปสั้นๆไม่ค่อยนานเท่าไหร่หรอกเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้อ่าไม่ค่อยได้อัดคลิปเท่าไหร่สมมติทำคลิปเพลงวันนี้ผมทำคลิปอัตวอสำหรับไฟเอ้สำหรับคลิปกันไหนที่ไฟสำหรับใครชอบใครชอบตามสมาพันธ์ต่อต้านใครชอบสมาพันธ์ก็ดูคลิปนี้ซะ ก็พูดเร็วไปหน่อยเมื่อกี้และอีกอย่างครับเมียจะมาบอกก็วันพฤหัสพุธ พุธพฤหัสนี้ผมจะไม่มีไม่ไม่ไม่อยู่ง่ายสุดไม่อยู่เพราะว่าต้องไปเข้าค่ายนะเข้าค่ายลูกเสือเนาะเข้าใจ โอเคตามนั้น โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับเจอกันเย้